สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนป หนึ่ง ของครูใยไหมนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สอง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการคัดลายมือของพยัญชนะทั้งหมดของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคัดลายมือด้วยกันทั้งหมด แปด พยัญชนะนะคะ ได้แก่ตัว กอไก่ ถอถุง ชอเชอ นอเนน ยอผู้หญิง พอสำเภา ดอชฎา และตอประตักนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลูกต้องเรียนรู้นะคะ การเขียน การเขียน การคัดลายมือเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือลูกสังเกตเห็นไหมคะ คุณครูเนี่ยจะไม่เขียนเกินเส้นเลย แล้วก็จะไม่เขียน ต่ำกว่าเส้นด้วยนะคะ เส้นบรรทัดของเรา อ่า หนูเห็นเส้นบรรทัดของเราไหมคะ อ่า เส้น เส้นบรรทัดของเรานะคะ หนูจะต้องเขียนให้ เต็มบรรทัดนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ตัวแรกที่เราจะคัดก็คือกอไก่นะคะ กอไก่ลูกก็ลากให้ตรง แล้วก็เข้าไป มีหัวออกมานิดนึง กอไก่ได้กอไก่แล้ว นะคะ ยากไหม ต่อไปถอถุงนะคะ ม้วนหัวด้านในนะคะ ถอถุงม้วนหัวด้านใน ม้วนหัวให้กลมๆ แล้วก็เขียน เหมือน กอไก่ นะคะชอเชอเหมือนกันนะคะ ชอเชอเหมือนกันเลยกับถอถุงลากม้วนหัวให้กลมนะลูกนะ เขียน เหมือนถอถุงแล้วก็มีหัวด้านในอีกหนึ่งหัวชอเชอ นะคะ ต่อไปนอนเนน นอนเนน อืม เหมือนถอถุงนะ แต่มีหัวด้านนอก นอนเนนมีหัวด้านนอกนะคะ ยอผู้หญิง โสภา ชึบ เดี๋ยวผู้หญิงอย่าลืม ด้านล่างด้วยนะ ทีนี้จะเป็นการม้วนหัวออกนอกแล้วนะคะ พอสำเภาม้วนหัวออกนอกนะ อืม เหมือนกอไก่เลยแต่ม้วนหัวออกนอกนะคะ ต่อไป ดอชดา ชึบลากลงมายาวๆ อ่า แล้วก็มี หัวตรงนี้อีกนิดนึง ตอประตัก ตอประตักหัวแตก นี่หัวตรงนี้แตก ชึกชึกแตกสองที อ่า เรียบร้อยนะคะ ทีนี้หนูก็เขียนลงมาเรื่อยๆนะคะ หนูก็เขียนลงมาเรื่อยๆ แล้วหนูเขียนหนูก็เขียนกอไก่ สวยๆ ถอถุงสวยๆนะคะ เขียนให้สวยกว่าคุณครูเลย ชอเชอ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหนูต้องเขียนให้ตรงนะคะ เขียนเส้นให้ตรงแล้วก็ม้วนหัวให้กลม แล้วก็เขียนในบรรทัดเท่านั้นนะคะ บางตัวครูเขียนไม่สวยหนูก็ต้องเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะ พอสำเภาอุ๊ยตายแล้ว หนูเห็นไหม หนูเห็นไหมคะครูเขียนเกินเส้นบรรทัดไปนิดนึง เพราะฉะนั้นไม่ได้เนาะ ลบออก ลบออก พอสำเภา ดอชดา ตอประตัก ถ้าเกิดว่ามันเกินเส้นบรรทัดหรือมันไม่พอดีเส้นลูกลบออกเลยนะ นะคะ เราก็จะเขียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ อ่า อย่าลืมนะคะ เขียนวันที่ขีดเส้นใต้ให้สวยงาม ลูกจะต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ โดยเฉพาะการขีดเส้นใต้ เพราะว่าวันที่ลูกมาโรงเรียนเนี่ย ลูกจะต้องทำเองทุกอย่าง หนูให้ผู้ปกครองทำให้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สู้ๆนะคะ เขียนให้เสร็จ เขียนให้สวยงาม แล้วก็อย่าลืมทำงานเสร็จแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย